Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
เอาแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เรากลับมาเล่น War Thunder นะครับวันนี้ก่อนเราจะมารีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ติดตามผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผมนะครับ ถ้าอยากมาเล่นเกม War Thunder กับผมนะครับอย่าลืมมาคุยกับผมนะครับผม ที่ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว M วัน เอ หนึ่ง ใน บี อาร์ สิบเอ็ดจุดสาม มันเป็นรถถังที่ผมพูดตรงๆนะผมก็เคยพูดหลายคลิปแล้วว่าผมไม่เคยชอบตระกูลเอบรัมเพราะว่าผมรู้สึกว่า รถถังหลังมันเอบรัมมันเข้ามาแล้วก็ถูก nerf ไม่ใช่ไม่ได้ถูก nerf หรอกมันถูกอัด ไอพวกกงที่อยู่ข้างในนะ ถือว่า nerf ขี้แต่ขี้แตน แล้วก็ที่ผม ดูคอร์คอมเพลนนั้นทำไมเอบรัมไม่มี spawn liner มันไม่มีครับ ในชีวิตจริงผมถ้าผมจำได้ถูกว่าว่าผมเคยมาศึกไปดูข้อมูลมา แล้วก็เคยไปถามคนที่เป็นทหารที่เป็น gunner ของเอบรัม ก็บอกว่า spawn liner ไม่มี <laughs> นะครับผมในเอบรัมแล้วก็ไม่เคยมีด้วย เพราะว่า ผมไม่รู้แต่เหตุผลอะไรแต่มันไม่เคยมี spawn liner เลยแบบว่ามันเป็นรถถังที่ อ่าอันเดียวมั้งในโลกที่ไม่มี spawn liner ถ้าผมจำไม่ถูก นะ <laughs> ครับผม เราก็มาดู modification <laughs> modification ตัวนี้ก็จะเป็นกระสุน top ออกมาก็จะเป็น เอ็ม แปด สอง เอ สอง เก้า เอ หนึ่ง นะครับผมที่จริงมันสมควรใช้ เอ สอง นะมั้งไอตัวนี้ถ้าผมจำไม่ถูก แต่ว่าเราจะไม่พูดมาก เอ สอง เอ หนึ่ง มันเจาะตั้ง หกร้อย มิล แต่ว่าถ้าระยะไกลก็ ห้าเก้าเก้า ก็พอดีอะ perfect number <laughs> นะครับผม แล้วก็เอ่อทุกคนคงรู้ว่า เอบรัมอะเอบรัมตายง่าย ผมไม่ได้พูดมาก ผมก็ไม่อยากพูดมากกับรถถังนั้นเพราะมันมันรถถังนั้นแบบที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่อะ จริงอยู่ว่าผมแบบเออมี top แล้วอเมริกาแต่อย่างไรผมก็แบบอีอเมริกาไปเดิมแล้วแบบอเมริกาผมก็ชอบอ่ะ ผมชอบเล่นอังกฤษมากกว่าเพราะผมเป็นคนแบบนี้มากกว่า <laughs> stick to the British tank ผมเป็นคนแบบนั้นนะ ชอบ Challenger สองมากกว่า นะครับผม แล้วก็ play style ตัวนี้ เอ็ม วัน เอ หนึ่ง ก็ อืม snipe กับ flanker แล้วก็ใช้อ่าพลังพลัง reload ของมันเร็ว ห้าจุดแปด วิ แต่ว่าถ้าถ้าเป็น Ace Crew ก็ ห้า วิ เป๊ะๆเลยนะครับผม นั่นแหละครับผม และแล้วก็ผมอ่าที่ผมมาเล่น A บัมอะ เอ็ม วัน เอ หนึ่ง นะ ผมรู้สึกว่า แก้มป้อมมันอ่อนหรืออะไร เพราะมันจริงอยู่ว่า แปดร้อยกว่ามิล แปดร้อยกว่ามิลนะ แต่ว่าตอนผมเล่นของผมอะ เพราะแบบฮอแบบพวก Leopard มึงเจาะกูเข้าได้นะแก้แบบตรงๆเลย แล้วบอกฮะมึงเจาะได้ในหกร้อยกว่ามิลแต่แก้แต่รถถังกูกันได้ตั้งแปดร้อยกว่ามิลแบบเลยผมแบบฮะแบบไกจินมึงแกล้งกูเลยมึงไงพอดีวะ <laughs> แล้วครับผม เอาละครับผมไม่คิดว่าเราพูดว่าอะไรไปดูเกมเลยนะครับผม โอ้ยมี Skibidi Sigma หมุนที่ติวอยู่ตรงนี้
มันมีคนมองแล้ว
มีเด้ แต่กูมีจานดาวเทียมที่ชื่อว่าเยเกอร์มาสเตอร์อยู่เนี่ย
มองผมเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่
ไอ้ นึกถึง
โอไอเอซีโอโอดีดีดี
นึกถึงเหล้าเลยเฮีย
โอ้ฝั่งนู้นมีญี่ปุ่นโอ้แย่แย่แย่เออ
นึกถึงเหล้าเลยเฮีย
ควาย รถซ่อมกันมา
สัตว์
รถซ่อมสไตล์อเมริกา
<laughs> มึงจะมาทะเอ้ยที่จริงอ่ะมึงไปเล่นแถว เอ หนึ่ง เอ แปด ได้เลยนะ ถ้าถ้ามึงเป็นรถไอ้พนันนะ
นี่
I like them chunky มึงเอารถ Skibidi Sigma มาทำอะไรนะโอ้โห เห็นควันตลบตูดมึงเลยนะนะ
กูเป็นที่ เป็นที่ แก๊สพิษก็ออก
แก๊สพิษ ไม่เห็นมีสักคันเลยวะ Thermal แม่งใช้ เจนหนึ่งแม่งเบลอๆขี้ๆเลยวะ
ช้าจังครับพี่เบา
สัตว์ ถ้าไฟไฟออนนะกูยิงล้อมึงไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูปิวแน่ ว้า
ไปเล่นตรงนู้นเลยนะ
วัดอยู่ตรงนู้น
อะไรวะ
ตายละ
ตายเลยมันอะไรวะ No
ตรงนี้ ไปหนึ่งไปหนึ่งขอยิงเอนจินก่อน ไม่ได้เหรอ
No my great
Royal Dutch
No my my great Britain
Royal Dutch เหมือนนาเดียเต้เลยเฮีย
เออ ไม่ไปนี่เหรอไปยาวๆเลย มันก็ได้ไป Skibidi Sigma สอยตูดมันนะ
ไม่รู้ โรยเอลนะ
<laughs> มันก็ได้ไป Skibidi อะไรสอยตูดมันได้
เจออีกแล้ว
ตรงไหนวะ
ข้างในเลย
อ๋อเห็นแล้วนะ
ขอยิงเซล่า
ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะกำจัดศัตรูด้วยกันแบบนี้อะ
แตก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอสัตว์ <laughs> Skibidi Sigma ควยติดคอ
สายบอม
ซีบายูไปแล้วนะ ไม่เห็นมีเฮียอะไรในซีหรอวะ ใครแท็กวะ
เหี้ย
ใครแท็กพวกเราวะ
ไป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 ไม่มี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 แต่บอก
ชิบะยู ไอ้แท็กมาดิ
Disintegrated
ซิกมา โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แซนแมนจริงไหมล่ะมึง สวย พี เอ สองตัว
เออเออสกิปปี้มันยิงมันยิงกู
เออยิงต่อเลยยิงต่อเลย
ไอ้ใหญ่มึงเนี่ยเหี้ยอย่ามามึง Skibidi Sigma Toilet กูได้ไหม
เหี้ยเลย
คลิปมิเตอร์กูยังไม่เต็มเลยอ่ะ
อี อี อี
ใจเย็นกูยังไม่ชิบะยูมึงเลย
อี
เหี้ย
อีเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอีกันเลยเฮ้ย
กูอีเลย
เป็นเพื่อน
มาละ
เป็นเพื่อนกันจะอีก็อีก็ไม่ได้ไม่ได้กันด้วย
Why not bro
ไอ้เหี้ย แม่งมาหาพี่เลยมาเดินชิบะยูไปซะเหี้ย
Why not bro
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันต้องจับตูดกันได้เว้ย
เอ ซ
เงียบเลย
เมื่อครอบครัวคุณถามคุณมาทำไมคุณขำบ่อย ไอ้เหี้ยมึงอย่าบ้าใส่กูชัดเลย
ขำบ่อยเพราะมี Skibidi Sigma คนหล่ออยู่นี่นะทุย
โอ้ โอ้ยกูคินแต่ว่า
เล่นเอบรัมชอบเล่นสาย flanker วะแม่งเล่นแบบ
ไรเฟิล ไรเฟิล
เกิดอะไรใช่ไหมนะ
ก็ละ
มีอะไรอย่างนั้นนะ เออกูโดนชิบายุฆ่าไอ้เหี้ย
Fuck off กูฟังเพลงของเมทัลลิก้าไม่ไม่ไหวเลย
และเปิด พี เอส โอ คิดเหมือนกันกับเอบรัมตัวนี้เหมือนกันคิดเบสคิดเหมือนกัน
ซีปายู
เฮ้ยต้องมาสกิปปี้ซิกมาดิเฮ้ย
โอ้ดูธงประเทศผมก่อนนะ กูแอบยังไงมันก็เห็นกูอยู่ดี
สัตว์
And the light and the light
Extra
take my hand where of no never land
extra extra G string ได้ไหม ชิบะยู โดนตัวนึงพี่อะ
มัน ยิงกูไม่โดนอีกันเลย
<laughs>
ยิงกูมึงเป็นเกย์ วะไม่ยิงกูไม่ตาย
ก็มันเป็นรถอะ หมกบางใช่ไหม
โอ้โหรถอยู่ที่เปิด
เพื่อนเราไม่มาเลย
And the thing that we buy it Why
ฟังฟังมันร้องตลก ว่ะ
Gripping your pillow tight and it light
Extra ชิบะยูดิ
and the night take my hand where of never never land กูไม่ไหวเลยกู กู กู
กู <laughs> มึงอะไรมึงเงียบอะไร
กู กู
มึงเป็นอะไรของมึงข้างหลังเนี่ย
ไปชนบ้านเมื่อกี้ก็
ไอ้แย่ครูมึงฟังเมทัลลิก้ากูฟังอะไร
อัมบาบาร์บีคิว
ถูกต้อง กูฟังมันนี้เว้ย What is love เว้ย
ครับครับชาชาชา
ชัดชัดชา
Push it to the limit นี่
เฮ้ยใจเย็นพี่ คนดำมาไม่ได้เลยเฮ้ย
นี่ limit Walk to length the razor edge
ฮะ
What the fuck
กระสุนมันเด้ง พี่ยิงข้างหลังมันกระสุนมันเด้ง
Shiba you <laughs> Uh, Shiba you I tank that shit. <laughs> Hey.
ฮะ
Nothing. Wing wing.
มึงมีอะไร มึงมา ดูทิศนี้ทางซ้าย
กูเหมือนไซโคแพธเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่เปลี่ยนชื่อเป็นไต้ เอฟ หนึ่ง เลยยังไงวะ
ไอ้สัสชื่อ YouTube กู
ไต้ เอฟ หนึ่ง
<laughs> แล้วก็เล่นแต่รถที่มีล้อ
ถูกต้องละ
โอ้โหพี่
อะไร
<laughs>
โอ้โหพี่คำหนึ่งกูไปเหมือนกันละ
กูพุ่ง กูพุ่ง
อยู่แถวสปอนเราอะ มึงต้องช่วยพี่ดันอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันยิงกูได้ไอ้ชาวโปแลนด์ คนกูพร้อม
ฮ่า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 เสียงอะไร เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่
มันไม่ใช่อันไหนมันไม่ใช่เอ็นเวิร์ด มันเป็น TikTok ที่ผมส่งไปให้
กูก็ มากูได้ยินเสียงมาเสียงอ๋อ
ไม่ใช่
อุ้ย
ยิงกูได้มึงเป็นเกย์ยิงกูได้มึงเป็นเกย์ใช้เลเซอร์ถ้ามึงเป็นตุ๊ด ใช้ทั้งสองถ้าแม่มึงตาย
เอามานี่เลยเหรอ คอเดี๋ยวปวดหัวเฮ้ย
แม่ ไม่ไม่โดนเนาะ motivation ใช่ไหม motivation ใช่ไหม กูจะส่งมึงไปหาจีสัตว์
กูยิงวืด กูยิงข้ามห่ำมันไปเมื่อกี้นั้นแล้วก็มันระเบิดเลยเฮีย มันชิบายูไปเลยอะ
ตอนนั้นจะรีวิวฮอ
ตอนไหนตอน ตอนพี่ไปเล่นอิตาลีอะ
<laughs> มามามาพี่ต้องพี่ต้องพูดแบบนั้นตอนที่พี่ตอนต้องมีคนถามพี่ว่าตอนไหนจะเล่นเรือ
ใครยิง <laughs>
เอ้ยไม่หรือหรือหรือจะทรมานตัวเองกันนั้นเอ่อจนกว่าจนกว่า เอฟ พี สองจะโดนแอดเข้ามาในเกมนี้
อือหือไม่ไม่ตอนพี่มีลูกหลานกัน พอตอนนั้นกูหายกูหายถ่ายวอนเลยเฮียจากช่องนี้ไอ้สัตว์
จับ โอ้ยดูผมก่อนเนี่ยหายไปสองเดือนเนี่ยกู stream อย่างเดียวไม่ไม่อัดวิดีโอเลย
ก็มึงชิปยูแต่ฟอร์มูล่านะอู้
โอ้พี่ไปทำอะไรตรงนู้นนะ
เฮ้ย
ดูผมดี
ขึ้นได้เหรอได้วะ มึงมาทำเฮียอะไร
ก็ผมอยู่นี่
ก็ปกติพี่จะเล่นทางนี้ไง
ว้ายยิงกูถ้ามึงเป็นเกย์ฆ่ากูถ้าพ่อมึงตาย
มันก็บอกรู้ได้นะพ่อกูตายเว้ย
แต่เจไลท์
มันก็บอกว่ารู้ได้นะพ่อกูตาย
ผมมาทำอะไรคนนี้คนเดียวเนี่ย
กูจะรู้มึงไหมล่ะมึงจะไปแทะเอเอของฝั่งมันนะ
อยู่บ้า เออ
ไปสิ
เออ เออ เออ
<laughs> มึงเป็นอะไร
เออ
มึงชิบายูเป็นอะไรฮะ
Bitch
งอกจากแมปแล้วนะรู้ตัวไหมนะ เฮ้ยมึงไม่ไฟกลับแล้ววะ
ยิงมันกลับไปเลี้ยว เดี๋ยวหมอมาช่วย
อ๋อเพื่อนยิงเพื่อนยิงทางนี้เห็นละ
จัดนะ ไม่แม่งเพื่อนแม่งไม่ยิงไอ้หมาเย็ดแม่งมึงแอบตรงนั้นอะพ่อมึงตายยายมึงเกิดที่แม่มึงระเบิดแล้วหรอ ดีหกหกป่ะพี่
ฮะ
ดีซิกซิก
What the fuck
รถถังผมโค้ดมานะ ดีหกหก
ดีดี
ดีดีหกหก
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเป็นรีวิวอาปาเช่
<laughs> จอง อาปะเชปะเชอาปะเชปะเช
ไอ้สัส
อ่าอ่าฮะ
ตอนไหนมันจะมีอาปาเทร็อกป่ะ
อ่าฮะ
hard metal style หรือสไตล์ร็อกอะ heavy metal กูยิง
อ๋อ
track มันไป หลบแบบดิจิตอล ใส่นั่นไล่
มันให้กูซ่อมอะไรวะ อ่ะเกมเมื่อให้กูซ่อมอะไรสี่วินะ
มึงก็ยิงมันสิ You stupid nick.
มึงเป็นอะไรกับพี่
Man, fuck this team, bro. I'm gonna I'm gonna rape everybody.
มึงแค้นอะไรกับพี่
ทุกอย่าง มาแล้ว
Extra light ตึนตึนเตนเตนตึนตึน
พี่อยากให้มันรู้ไหมว่าพี่อยู่ไหน
ฮะ
จำตอนที่เราเล่น Hide and Seek ได้ไหม
อย่าเสียกับกู
<laughs> Black Hawk อะไกเคนอะ
อย่าเสียกับกู
กูตามเป็นผีเลย
มีเอ โอ้ยไก่ยิงกู ทิศนี้เต้เอ้ย ไม่ทันแล้ว <laughs> ไอ้แหกปากยิงตายเหมือนในชีวิตจริงเลยสัตว์ ไอพี่มึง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 
ทุกคนก็หมดแล้วแหละกูว่า
มึงไม่ได้พนีนะเว้ยมึงไม่ได้เล่นเกมเลยจริงๆนะเฮ้ย
<laughs>
ไม่ได้ระเบิดจริงๆนะเว้ย ไม่แหกปากแม่งเหมือนตายจริงๆเลยเฮีย
ต้องเป็น Hell Let Loose เลย
Hell let loose
เดี๋ยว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 กูแปลกใจสุดไอ้เฮียนี่มันมันอยู่ในโดรนได้ไงมันเป็น เอ เอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ เอ เล่นโดรน what the fuck
ไม่เคยเห็นเหมือนกันละ
นี่พี่พี่ต้องซื้อเกมนี้มาเล่น สิบหก Fallujah
Six Day Fallujah ก็เห็นอยู่
แล้วเราแล้วเราห้ามหลับห้ามนอนนะหกวัน
อืม หกวันเลยเหรอ ไอ้เต้มึงมึงรู้ตัวใช่ไหมว่ากูจะอายุจะสามสิบกันแล้วถ้ากูไม่นอนคือกูเข้าโรงพยาบาลนะไอ้เหี้ย
ว้ากูตาย
<laughs> กูดูแก่ทันทีเลยเหี้ย
มันมันใช้มันใช้ spike missile ยิงกูกูต้องใช้กูต้องใช้ เอฟ สิบแปด ชนมัน
ไม่นึกเลยว่าพวกเราจะกำจัดศัตรูด้วย
มึงบอกให้กูมาเอา Six Day Fallujah ถ้ากูเล่นกูช็อกนะ
โอ้ย ดีกว่า Mega Break อะ หรือง่ายๆกลับไปเล่น ดีซี
เออ
เอส พี่กูตาย
เอาแล้วครับผมว่าว่า gameplay มันกินนะครับต่อเชิญนะครับสมควรเล่นอย่างใน Abrams อ่า <laughs> เอ็ม วัน เอ หนึ่ง นะครับผม เหมือนผมที่บอกไปตอนแรกว่ารถถังตัวตัวนี้สมควรเล่นเป็น snipe กับ flanker หรือ abuse ไอ้พันนี้ของมันนะครับไอ้ reload rate ของมันเพราะว่า reload rate ของมันเร็วเลยคุณ มันจะโหลดเร็วกว่าพวกรถถังพวก Leopard ไอ้พวกนั้นอยู่แล้วเลยผมแนะนำใช้มันเป็นสาย snipe ดีที่สุดเพราะว่ามันโหลดแล้วก็ยิงโคตรไวเลยนะครับผมมัน Challenger สองนะครับผม นั่นแหละแล้วก็ เหมือนผมที่บอกไปตอนแรกว่ารถถังนี้มันค่อนข้างจะแบบรถถังอีของผมนะผมมันก็ชอบนะมันตายง่ายมันเจาะง่ายเกิน มัน มันแบบ ผมอะตอนแรกผม research อเมริกามาตอนแรกนะเป็นสายแรกที่ผม research มาสิบปีที่แล้ว ผมโอเคก็เออชอบเล่นในอเมริกา หลังๆอัปเดตมา อเมริกาถูก nerf มาขี้แต่ขี้แต่แล้วก็ผมมันได้อเมริกา Abrams Top เอ็ม วัน เอ ตัวแรกนะครับของผม <laughs> แล้วก็ผมมาเล่นมาโอ้โหมันกากกว่านี้จังเลย <laughs> ทำไมมันห่วยแตกจังเลย สมัยก่อน armor plate ตรงนี้เนี่ยจะยิงก็ยิงไม่ค่อยเข้า ยิงเด้งเด้งเด้งอย่างเดียว แต่หลังๆนี่ทุกอย่างแม่งเข้าตรงนี้ <laughs> เข้าแล้วก็เด้งเข้าคอแล้วก็แม่งก็ครูน็อกแล้วก็คอแม่งค้างเลย แล้วก็คอผมคิดว่าคอเอบรัมอ่ะมันเป็นจุดจุดอ่อนที่ใหญ่มากๆเลยตอนนี้ในเกมนะครับผมเลยคุณแบบ snipe กับรถถังอะมันจะ มันจะลำบากหน่อยแบบแบบดูเหมือนพวก Leopard สิ Leopard มันยังไอ้แบบนี้ได้เลย แบบ hull down position สบายๆ โชว์แค่ป้อมกระติดเดียวมันก็ยิงได้ แต่ไอ้เฮียนี่แม่งโผล่มา <laughs> ไม่กูกูเห็นคอมึงกูโอ้โหกูยิงแม่งเลยคอทะลุไปฆ่าแม่งคนเลยเลยผมแบบไอ้สัตว์เอ้ยเลยผมแบบแบบกำหมัดนะตอนเล่นเกมไอ้เอแบบอะนะครับผม หรือถ้าคุณแบบต้องการให้มันกันกระสุน low plate แบบฟันไปเถอะแม่งยิงทะลุแม่งไปหาครูคุณแล้วก็ตายห่าหมดเลยนั่นแหละ นะครับผม เอาแล้วครับผมไม่คิดว่าพูดมาก แล้วก็อย่าลืมมาติดตามผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมมา join Discord ผมที่อยู่ข้างล่างนะครับผม เอาแล้วก็ผมไม่พูดมากแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
ทันเดอร์ Thunder Express จะส่งเร็วส่งไวมาส่ง Thunder Express ทันเดอร์ Thunder Express จะส่งไกลส่งไกลมาส่ง